สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อยคลิปพรกินรีไปนะครับ เอฟ ซี ก็ทักเข้ามาในเพจครับ ถามราคา อยากรู้ที่อยู่อยากรู้เบอร์โทรครับ รู้สึกว่า จะตอบรับดีครับผลการตอบรับของพรกินรี เดี๋ยวนี้ถ่ายแนวใหม่บ้างครับ ดูชุดบนครับ เป็นงานตะแกรงนะครับไม่ใช่เอ่อเลสแผ่นทึบเป็นงานตะแกรงก็ สามารถมองเห็นระดับของข้าวในอุ้มได้ เนี่ย ให้ดูตรงนี้นะครับ ดูการวางระเบียบของสายพานชุดอะไรครับ อ่า ตั้งแต่มอเตอร์คลายคอแล้วก็ชุดปั่นหน้าคอมแอร์ครับ ฮะชุด control ครับ เขาวางอะไรเป็นระเบียบดีนะ เนี่ยเขาบอกว่าโซ่มอไซค์จริงไหมนี่ มันก็โซ่มอไซค์ น่าจะไซส์เบอร์สี่สิบมั้ง ดูกระบอกยกคอครับกระบอกเดียวครับ กระบอกเดียว ดูงานสร้างครับ โอ้โหแต่เสาคอเขาเล่นบีมเลยครับเนี่ย เหมือนบีมเลย ชุดขับปากครับ เป็นยอยครับ ดันขึ้นไปเป็นพัดลม ดูชุดคันชักเขาครับไม่เหมือนรถอู่ทั่วไปครับ ชุดคันชักเขา ดูครับ เนี่ย โซ่ขับโม่ แล้วทุกจุด ของเขานะเน้นเบาครับเน้นเบาช่วงล่างใหญ่ เอ่องานโหลมต้องยกให้เขาครับอย่างโซน เอ่อ แถวแถวดอนคาแถวอะไรสุพรรณเนี่ยครับ มันจะเป็นแทบจะเป็นพรกินรีทั้งหมดนะครับ รถต้องเบาครับรถต้องเบาต้องแข็งแรง ดูเขาจะเดินหม้อน้ำครับดูท่อน้ำเขา ปั๊มนี่เป็นอีตันนะครับ อีตันใหม่นะครับเขาจัดของใหม่ให้หมดเลยนะ เพลาลอยนี่อยู่ต่ำเปลี่ยนง่ายเลยครับเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนอะไรขัน ง่ายครับ ดูชุดท้ายเครื่องครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับชุดท้ายเครื่อง ซึ่งเป็นหัวน็อตนะครับ บล็อกสวมได้สบายพันท้ายเครื่อง ดูช่วงล่างครับไฮดาร์นะครับเป็นไม่เป็นไฮดาร์สไตล์ของพรเลยนะ แต่ก็ยังเป็นเครื่องเทอร์โบอยู่นะดู สอชมแก้วครับ แล้วดูเล็กดูตู้เขาไม่ได้เล็กเลยนะครับ ดูด้านขวาครับ เห็นไหมครับ เขาจะเป็นยอยมาเห็นไหม ยอยส่งกำลังมาครับเป็นระบบส่งกำลังก็ ใช้ระบบไฮดรอลิกน้อยครับตัวนี้เป็นเพลาครับ ซึ่งจะส่งไปจากฝั่งเนี่ยเขาจะส่งไปจากเพลาตัวนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ส่งมาลงที่เพลาตัวนี้ แล้วดูชุดล็อกเขาชุดสั่ง สาย control นะครับเป็นสาย control สาย control ล็อก เนี่ยก็ดึงจากสายพานจากเส้นนี้ขึ้นไปครับ แล้วก็จะไปหาหายอยตัวนี้ครับ ดูไอเดียครับ แล้วก็ลงมาเนี่ย มันดูท่อข้าวดีครับขึ้น ดึงแบบสายพานยาวขึ้นไปเลย ไฮดรอลิกน้อยครับเขาใช้ไฮดรอลิกน้อยมาก ทั้งคันเลยดู กระบอก กระบอกยก ยกแล้วก็เบนครับ นี่ยกท่อ ตัวนี้เบนท่อ เฮ้ยตัวนี้ตัวไหนยกนี่ ดูครับ ท่อพารวย อุ้ยบางพื้นที่นะเราเข้าไม่ได้เลยครับต้องเป็นพรกินรีเท่านั้นนะบางเขตบางพื้นที่ของจังหวัด แล้วก็พาดูชุดนี้ครับ เนี่ย <laughs> ชุดยกหนวดเขาครับไฮดรอลิกนะครับยกหนวด เผื่อเวลา ปัญหาเราคือเวลาจะปลดคลายคอนะครับคลายคอต้องยกหนวดคือการหนวดฟาด ดูสไตล์หนวดเขา มีไฟมาให้ด้วย ไฟมาหลบที่นี่เลย ดูชุดบัลลังก์หน้าครับมุมมองน่าจะแบบโล่งๆง่ายๆครับดู รถมันสั้นครับคอสั้นก็คอสั้นข้อดีก็คือว่าน้ำหนักครับแล้วว่าการแทงหน้าครับแทงแค่สองหน้าเราก็สามารถเลี้ยวได้ มันก็เลยคล่องครับก็เจอหน้าเล็กหน้าโลมนี่ได้ครับ ดูเขาชุดเดินไฮดรอลิกมา ดูการจับ กระดูกคอของเขาครับดูครับ ชุดยกคอครับจับน็อตทั้งหมดครับ งานพรกินรีน่าจะเป็นแบบสไตล์หุ่นยนต์เยอะครับแล้วก็ ทำไวทำไวมากคันหนึ่งน่าจะประมาณได้ยินมาว่าประมาณสองอาทิตย์นะ แล้วดูเฟรมเขาครับ ดูชุดเฟรมเขาชุดช่วงล่างครับไม่เหมือนใครนะครับ จะใช้โรลเลอร์แมงป่องครับ แล้วดูสังเกตที่กาดโซ่ครับ คล้ายแมคโครเลยอะ แต่ว่าเขางานขึ้นเขาเอง ราคาก็ประมาณสองล้าน สองล้านหนึ่งนะครับราคา แล้วก็มีสเปคเดียวเท่านั้นครับ สำหรับใครทักหาครับ เลยดูครับ ชุดป่องเขา อ่า จะยิงหลังยิงกลางได้หมดดูดูครับ จุดกระจายฟางเขาอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใคร ที่สนใจสไตล์ของพรกินรี ความฝันนะครับในวัยเด็กอะวัยเด็กของผมเคยเห็นพรกินรีมันเหมือนรถไฮโซน่ะ ทางกัมพูชาก็ตอบรับเยอะนะครับ ทักมาหาเหมือนกันครับกัมพูชา ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับสวัสดีครับ